สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด สองตลกหญิงชื่อดังขอพรไอ้ส้มฉุน บรรยากาศการท่องเที่ยววันหยุดยาวที่วัดทรงเสวยอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาทสุดคึกคักนกวนิดาหรือนกเชิญยิ้มตลกหญิงชื่อดังและลูกสาวบูมชยาภานักแสดงสาวมากราบไหว้ขอพรไอ้ส้มฉุนเด็กวัดทรงเสวยที่จมน้ำตายไปเมื่อหลายสิบปีก่อนแต่ดวงวิญญาณยังผูกพันกับวัดมาให้โชคลาภประจำจนชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วประเทศในวันนี้ตลอดทั้งวันมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาขอพรและแก้บนไอ้ส้มฉุนด้วยขนมของเล่นหนังสติ๊กน้ำแดงกันอย่างไม่ขาดสายเพราะทางจังหวัดได้คลายล็อกให้มีการเดินทางเข้าโดยไม่ต้องมีหนังสืออนุญาตแต่ยังคงมาตรการต้องสวมหน้ากากอนามัย 100% และหลัก New Normal ไว้อย่างเคร่งครัดเพื่อป้องกันโควิด -19 จากนั้นราตรีวิทยวัฒน์และเสียติ่มซำก็ยังเดินทางมากราบไหว้ขอพรไอ้ส้มฉุนเช่นกันส่วนสิ่งที่คอเลขและแฟนคลับนั้นรอคอยคือเลขปลายประทัดซึ่งมีดังนี้นกวนิดาหรือนกเชิญยิ้มได้เลข87และ631ส่วนลูกสาวบูมชยาภาได้เลข65และ428ส่วนราตรีวิทยวัฒน์นั้นได้เลข49และ863ทำให้บรรดาคอเลขชาวบ้านและแฟนคลับต่างก็หยิบโทรศัพท์มือถือมาถ่ายเพื่อเก็บไว้หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่จะออกรางวัลในไม่กี่วันที่จะถึงนี้หากท่านใดชอบเลข 87631 65428 49 และ 863 สามารถใช้เป็นแนวทางในการเสี่ยงดวงตามกันได้เลยครับทั้งนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและซื้ออย่างมีสติขอให้ทุกท่านโชคดี ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ